อินทรี และเสือ ถือปืน
โคตรเท่เลย นี่ไง นี่ไง ชุดเลโก้ทั้งนั้น
อันนี้
เสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง
ยัง
อ๋อ ไงเพื่อนๆอยากดูนี่ มีนกด้วยนี่ มีนกด้วย โอ้โหมาดูน้องฟุกต่ออะไรครับ น้องฟุกกำลังจะต่ออะไร มีสิงโตด้วยเห็นไหม
สิงโตถือปืน เพราะเจ้าของติดปืนมัน นกอินทรีมีโล่ด้วย
นี่ดูของคุณพ่อนี่ต่อเห็นไหม เรือรบ ดูเรือรบนะครับ เรือรบ
เรือรบกากมาก
มีคนด้วย
เรือรบกากมาก
มีคนด้วยเห็นไหม ถือคันเกียร์จะยิงปืนด้วย หมุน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  เล็งมาทางนู้น มันจะสู้กันแล้วมันจะสู้กันแล้ว
มันดุดเนี่ยครับ
มันหลุดนะครับ โอ้ย มันจะเสร็จไหม มันจะเสร็จไหม
ไม่ได้ตั้งใจทำให้มันหลุด เสร็จแล้วครับ
โอ้ยอย่างสวยเลย เสร็จแล้ว
ลืมติดนกอินทรี
เดี๋ยวมา
ท่านผู้ชม นกอินทรีมันเกือบตาย โอเคติดไว้ก่อน